การที่เราจะปลูกต้นไม้เองและจัดสวนเองภายในบ้านเราเนี่ยแล้วเราอยากทำจัดสวนออกมาให้มันดูมีมิตินะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับว่าการจัดสวนให้ดูมีมิตินะครับ ก็จะประกอบไปด้วยต้นไม้ 3 ระดับนะครับ ขั้นต่ำเลยนะครับ ก็คือจะมีไม้ประธาน ไม้พุ่ม ไม้คลุมดินนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาเราไปเดินป่าไปเที่ยวธรรมชาตินะครับ ในธรรมชาติเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยต้นไม้หลักๆ 3 ระดับนะครับ ก็คือเราจะเห็นไม้ยืนต้นที่มันสูงๆขึ้นไปด้านบนนะครับ ไม้ยืนต้นน่ะโดยธรรมชาติเขาจะสูงขึ้นไปอยู่แล้วเพื่อไปรับแสงแดดใช่ไหมครับ พอไม้ยืนต้นมันรับแสงแดดแล้วมันก็จะคุม ไม้ด้านล่างทำให้มันจะมีต้นไม้อีก step หนึ่งที่โตขึ้นมาก็จะเป็นพวกไม้พุ่มนะครับ ไม้พุ่มก็จะโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเวลาเราเดินป่าเรามักจะเห็นต้นไม้ที่มันสูงกว่าหัวเราไปนิดนึงแล้วก็สูงขึ้นไปอีก step หนึ่งใช่ไหมครับ ต้นไม้ลักษณะนี้ก็เขาเรียกว่าไม้พุ่มนะครับ พอหลังจากไม้พุ่มเราเดินไปเรามองต่ำลงไปครับเราก็จะเห็นไม้คลุมดินอีกนะครับ ดังนั้นแล้ว ในการจัดสวนวางตำแหน่งต้นไม้นะครับ ที่ถ้าเราจะทำเองที่บ้านหรือเราจัดสวนนะครับเราจะต้องมีต้นไม้นะ3ระดับนะครับ ส่วนชนิดของต้นไม้นั้น ค่อยไปดูรายละเอียดและศึกษาดูรายละเอียดอีกทีว่าควรเลือกต้นไม้ชนิดไหนแบบไหน และก็ให้ถูกหลักและเข้ากับบรรยากาศของสวนที่เราต้องการอยากจะได้ด้วยนะครับ ก็หากใครสนใจนะครับ อยากจะศึกษาเกี่ยวกับการจัดสวนให้ถูกต้อง ผมก็มีคอร์สจัดสวนของผมอยู่นะครับ หากสนใจก็คลิกลิงก์ดูรายละเอียด หรือกดดูที่ตะกร้านะครับผมวันนี้ก็มาให้คำแนะนำประมาณนี้นะครับ สวัสดีนะครับ